สวัสดีค่ะ ดร.ป้อ Artiscent ค่ะ ช่วงนี้พบกับรายการถาม-ตอบ โดยดร.ป้อค่ะ ค่ะ วันนี้มีคำถามว่า อายุ 25 ปีมีผมหงอกแล้วทำยังไงดี ก่อนอื่นเลยต้องทำความเข้าใจนะคะ ว่าทำไมอายุ 25 ก็มีผมหงอกแล้วนะคะ อาจจะเป็นได้จากหลายสาเหตุด้วยกัน อย่างเช่นด้วยพันธุกรรม หรือจากการที่คุณเป็นโรคอะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้เนี่ยเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย ก็คงจะปล่อยไว้ให้ดูไม่ดีไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องออกสู่สังคม จำเป็นที่จะต้องดูดี ก็จะต้องย้อมผม แต่การย้อมผมเนี่ยโดยใช้สารเคมีตั้งแต่อายุ 25 ปี กว่าคุณจะอายุถึง 60 ปี คุณต้องย้อมจนถึง 35 ปีอย่างน้อยใช่ไหมคะ และปีหนึ่งต้องย้อมเท่าไหร่คะ เดือนละหน คูณเข้าไปเท่ากับคุณต้องย้อมประมาณ 400 กว่าครั้งกว่าจะถึงอายุ 60 ปี ฉะนั้นเนี่ยสารเคมีเข้าไปเต็มๆในร่างกายของเรา ก็จะทำให้ผมเนี่ยร่วง ผมบาง คันศีรษะ และอาจจะตามไปด้วยมะเร็งผิวหนังก็ได้ ดังนั้นวิธีที่ดีก็ควรที่จะย้อมผม โดยใช้ครีมย้อมผมที่มีสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ช่วยทำให้ปิดผมหงอก แล้วก็ยังบำรุงให้ผมเนี่ย มีสุขภาพที่ดีได้ด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยคำถามเกี่ยวกับความสวยและสุขภาพและความงามนะคะ สามารถส่งคำถามมาได้ที่แฟนเพจ Artiscent Shop ตามข้างล่างนี้เลยค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ และถ้าอยากติดตามเรื่องราวดีๆของพวกเราก็สามารถกด Subscribe ที่ Channel Artiscent Channel นี้ในตอนต่อๆไปนะคะ